ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเตือนภัย ระวังคนร้ายแอบอ้างเป็นศูนย์ เอ โอ ซี สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีความห่วงใยพี่น้องประชาชน ที่อาจได้รับความเสียหายจากอาชญากรรมรูปแบบต่างๆ ซึ่งในปัจจุบันมีพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ที่ได้รับความเสียหายจากการหลอกลวงบนโลกออนไลน์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ตรวจสอบพบว่า มีคนร้ายสร้างเพจ Facebook ปลอม และ ไลน์ Official ปลอม โดยแอบอ้างศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หรือ Anti Online Scam Operation Center เพื่อหลอกเอาข้อมูลส่วนบุคคลของเหยื่อ หรือล่อลวงให้เหยื่อทำการโอนเงิน ในกรณีนี้จะมีพฤติการคล้ายคลึงกับที่คนร้ายพยายามปลอมเป็นหน่วยงานราชการ หน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย เพื่อหลอกรับแจ้งความ หรือหลอกให้ติดต่อเพื่อรับเงินที่ถูกหลอกลวงคืนไป ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขอแจ้งให้ประชาชนทราบว่า ศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เป็นศูนย์ One Stop Service จัดตั้งโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เพื่อแก้ปัญหาหลอกลวงออนไลน์สำหรับประชาชน มีการจัดตั้งวอร์รูมเพื่อดำเนินการด้านคดีให้กับประชาชนแบบเร่งด่วน เชิงรุก ตั้งเป้าหมาย จบระงับ อายัดบัญชีการเงินได้ในหนึ่งชั่วโมง นับจากเวลาที่รับแจ้งเรื่องจากเหยื่อของโจรออนไลน์ โดยมีเป้าหมายในการจัดตั้งเพื่อ หนึ่ง ระงับหรืออายัดบัญชีของคนร้ายให้แก่ผู้เสียหายที่ถูกหลอกได้ทันทีในหนึ่งชั่วโมง สอง ติดตามสถานการณ์แก้ไขปัญหาให้ผู้เสียหายทุกขั้นตอนได้ทันที สาม เร่งการติดตามการคืนเงินให้แก่ผู้เสียหาย สี่ เพิ่มประสิทธิภาพการจับกุมดำเนินคดีและการขยายผลคดี ปัจจุบันนี้ศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง มีช่องทางติดต่อเดียวเท่านั้นคือ สายด่วน หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง โดยสามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และไม่มีเพจ Facebook หรือ ไลน์ Official เป็นช่องทางติดต่อแต่อย่างใด สำหรับช่องทางรับรู้ข่าวสารเพื่อให้รู้เท่าทันภัยออนไลน์ในรูปแบบใหม่ สามารถติดตามข้อมูลการแจ้งเตือนภัยออนไลน์ได้ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เตือนภัยออนไลน์ ดอท คอม หมายเลขโทรศัพท์สายด่วน เอ โอ ซี หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง กรณีถูกคนร้ายหลอกลวงแจ้งความตำรวจผ่านระบบเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช เท่านั้น